ชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง เป็นการตรวจวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว โดยจะใช้ตัวอย่างตรวจจากน้ำลายของผู้ที่มีอาการป่วย และผู้ที่ได้รับการยืนยันว่าเคยสัมผัสกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปฏิบัติตามขั้นตอนที่อธิบายไว้ในวิดีโอนี้ และศึกษาคำแนะนำในการใช้งานอย่างรอบคอบ เพื่อทำการทดสอบได้อย่างถูกต้อง ควรงดสูบบุหรี่ งดเคี้ยวหมากฝรั่ง งดแอลกอฮอล์งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดก่อนการทดสอบ สิบห้า นาที ก่อนเริ่มต้นการทดสอบแต่ละครั้ง ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ หลังจากนั้นทำความสะอาดโต๊ะหรือพื้นที่ที่จะใช้งานก่อนนำชุดตรวจออกมาวางเรียงด้านหน้าให้เรียบร้อย ในหนึ่งชุดตรวจประกอบด้วยหลอดสารละลายบัฟเฟอร์และฝาปิด ถุงฟอยล์บรรจุแถบตรวจ หลอดสำหรับดูดของเหลว กรวยเก็บน้ำลาย ถุงซิปล็อกสำหรับทิ้ง เตรียมนาฬิกาให้พร้อมสำหรับจับเวลา และเตรียมกระดาษชำระเอาไว้ด้วย ตรวจดูวันหมดอายุที่ด้านหลังของบรรจุภัณฑ์ ห้ามใช้ทำการทดสอบหากชุดตรวจหมดอายุแล้ว ฉีกซอง นำแถบตรวจและซองสารดูดความชื้นออกมา ตรวจสอบแถบตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีความเสียหาย และให้ใช้แถบตรวจทันทีหลังจากที่เปิดซองแล้ว ตรวจสอบดูว่าต้องมีน้ำยาอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิลิตร ระวังอย่าให้น้ำยาหก เปิดฝาหลอดน้ำยาเก็บตัวอย่าง นำกรวยที่มีให้หมุนเข้ากับหลอดให้แน่น นำกรวยมารองใต้ปากเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำลาย แล้วบ้วนน้ำลายลงไปในหลอดน้ำยาให้ถึงระดับ สอง มิลลิลิตร หมุนกรวยออกจากหลอดน้ำยาเก็บตัวอย่าง จากนั้นปิดฝาหลอดให้แน่น แล้วคว่ำหลอดขึ้นลงราวๆ สิบสอง ครั้ง เพื่อให้น้ำลายผสมเข้ากับน้ำยา เตรียมแถบตรวจวางบนโต๊ะหรือพื้นราบ ใช้หลอดสำหรับดูดของเหลว ดูดตัวอย่างขึ้นมา และค่อยๆหยดตัวอย่างลงในช่องอย่างเบามือ สอง หยด จับเวลาอ่านผลการทดสอบได้หลังจากผ่านไปแล้ว สิบถึงสิบห้า นาที หากตัวอย่างน้ำลายมีความหนืด แนะนำให้ขยายเวลาการอ่านผลทดสอบเป็น ยี่สิบ นาที หลังจากทำการทดสอบเสร็จสิ้น ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ การอ่านผลการทดสอบให้สังเกตที่ช่องบนแถบตรวจจะมีตัวอักษรอยู่ สอง ตัว คือ C หรือ Control เพื่อแสดงผลว่าแถบตรวจนี้ทำงานถูกต้องหรือไม่ และ T หรือ Test เพื่อแสดงผลว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ หากขึ้นแค่เพียงแถบแสดงผล C แม้ว่าจะจางแค่ไหนก็ตาม และมองไม่เห็นแถบแสดงผล T แสดงว่าผลเป็นลบ แปลว่าตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า หรือปริมาณเชื้อมีน้อยมาก จนไม่สามารถตรวจพบได้ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าผลการทดสอบจะเป็นลบ ขอให้คุณยังปฏิบัติตัวตามมาตรการรักษาสุขภาพและความปลอดภัยต่อไปอย่างเคร่งครัด หากสงสัยว่าอาจได้รับเชื้อ หรือมีอาการป่วย ให้รีบติดต่อแพทย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทันที หากแถบแสดงผลขึ้นทั้ง C และ T แม้ว่าจะจางแค่ไหนก็ตาม แสดงว่าผลเป็นบวก และแปลว่าคุณมีโอกาสสูงที่น่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า รีบติดต่อแพทย์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทันที และปฏิบัติตัวตามมาตรการกักตัวอย่างเคร่งครัด โดยแพทย์จะพิจารณาให้คุณเข้ารับการทดสอบ พี ซี อาร์ อีกครั้ง เพื่อยืนยันผลการตรวจ หากแถบแสดงผล C ไม่ขึ้น แสดงว่าแถบตรวจนี้ทำงานไม่ถูกต้อง ให้ทำการตรวจซ้ำด้วยชุดตรวจใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรก หากการทดสอบยังคงไม่สามารถแปลผลได้ โปรดถ่ายรูปและแจ้งหมายเลขล็อตการผลิตของชุดตรวจดังกล่าวกับผู้จำหน่าย สำหรับการทิ้งหรือทำลายชุดตรวจที่ใช้แล้ว ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดสารละลายกับชุดตรวจ และทิ้งทุกอย่างในถุงพลาสติก จากนั้นปิดปากถุงให้มิดชิด พร้อมเขียนกำกับหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนจะทิ้งขยะ นำไปทิ้งโดยแยกทิ้งในถังขยะสีแดง หรือถังขยะอันตราย ทั้งนี้คุณควรตรวจซ้ำได้อีกตามต้องการ หรือเมื่อมีอาการ